ความดีอย่าไปสงวนลิขสิทธิ์นะ ให้เข้าไปนะ จบเลยนะ แต่ความอะไรที่จะต้องสงวนลิขสิทธิ์ นะ ความชั่วควรสงวนลิขสิทธิ์อย่าไปให้ใครเขาหน่อยให้มันเสียหาย สงวนลิขสิทธิ์หน่อยไหมบางคนเนี่ย พิมพ์หนังสือดีๆเนี่ยเอาไปพิมพ์ไปฟ้องศาลเลย ว่าสงวนลิขสิทธิ์ความดีอย่าไปสงวนเลย แจกกันไปเขาเป็นคนดีเหมือนเรา เข้าใจไหมคะ แต่ความชั่วของเราเนี่ยสงวนไว้ อย่าเอาออกไปเผยแผ่เลยแพร่ขยายมันจะเลวมากกว่านี้ เก็บ ฝังไปเลย มันหายไปซะเลยด้วยความชั่ว เกิดขึ้นแต่อยู่ให้มันดับไปไอ้ความชั่วเอาความดีเกิดขึ้นใหม่ดีกว่า เราคงไม่เคยสงวนลิขสิทธิ์ แต่ความชั่วของเรานี่มีเยอะสงวนใครยาวไปใช้